สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามวันนี้ลูกค้าจะเยอะค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะคะ พอใกล้ปีใหม่นี่เราก็จะมาไฮไลท์ใส่หมวกกันนะคะ ไฮไลท์ใส่หมวกเราจะดึงจากข้างหลังไปข้างหน้านะเพราะเราจะจับฉากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เอาตัวแรกก่อน เฮ้ยปิดเพลงก่อนดีกว่าเดี๋ยวเพลงเข้า
ก็เดี๋ยวทำไมกล้องเคอรี่เต็มฟ้าเลย
เออกูลืมกูลืมกูลืม ลืมไปว่าเออปิดก่อน เขาก็ไม่ได้เรื่องมากเลย อันนี้เราก็จะดึงอย่างนี้นะฮะนี่แล้วเราก็สลับให้มันแลบอ่ะ ให้มันแลบทั้งหัว เราจะเอาห่างหน่อยจะไม่เอาถี่จนเกินนะ เราก็ดึงไป เราก็กะไปให้มันเป็นเหมือนตามคอตอ่ะ นี่สาวเปรี้ยวนะฮะ
ไฮไลท์ยังสวยดี
ไฮไลท์ใส่หมวกสวย นี่เดี๋ยวเราก็ดึงเย็ดทั้งหัวเลยเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะตอนที่เราดึงเสร็จแล้วเป็นช่อหมดทั้งหัวเนี่ยแรปทั้งหัวเดี๋ยวเราก็จะมาลงน้ำยานะ
พูดได้ห้าถึง
ก็เสร็จแล้วนะคะเราก็จะคุมไว้ก่อน
เฮ้ยอันนี้ครีมไว้ทำอะไร
อะไรนะ
เนี่ย ครีมไว้ทำอะไร
อ๋อครีมไม่รู้เขาลูกเขาขายฉันก็ไม่รู้อะไร
รักแร้ดำหรือเปล่าเนี่ย
เออสงสัยนั่นแหละรักแร้รักเลอนะ
น่าจะใช่รักแร้ดำ
รักแร้ดำ
รักแร้มันต้องไม่ชอบเราชอบตรงที่ว่า
อืม อันนี้เสร็จแล้วคุมแล้วเดี๋ยวกันนะ อันนี้เราก็ไฮไลท์แล้วนะ ไฮไลท์ใส่หมวกแล้วทั้งหัวนี้เราก็จะมาลงสีกัน บอลเขียว
แม่แจ๊สกับคนเลย
เออ เอาผ้ามาผ้าสีเขียววาง อันนี้นะปะเราจะไลท์สวยกันเชิญ ตัดตรงปลายนิดเดียวก็พอ
อืม
แล้วก็เลี้ยงเป็นไอ้นี่บอลบ็อกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีผืนเดียวอ่ะ
อะไรนะ
มีผืนเดียวอ่ะ
นี่ไงสีเขียวของแม่เนี่ยเอาใครเอามาแม่มาไว้เนี่ยเอาไว้ลองมือ มาสีเขียวนั่นไว้สำหรับทำลองมือ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะ อันนี้เราก็จะมาลงสีกันนะ
ไม่ธรรมดา
คุณนายนี่ก็เอาผ้าไปทิ้งไหนไม่รู้ เดี๋ยวกันเอานี่พอ
พันกว่าบาทก็มี
เลือกไปดูที่เมืองไทย รอตังค์เขา
ต้องไปดูที่นู่นดิโรบินสัน
อารมณ์สันนะ
มันเป็นสั้นปะ
อืมโรบินสันของเยอะ
โอ้โหเยอะด้วยนะราคาโทรศัพท์มากเลย
โทรศัพท์เยอะมันก็มีหลากหลายให้เราเลือก
ชอบดูชอบเอาแบบให้ยัดเยียดตรงเพลง
อันนี้เราก็จะมาลงนี่นะ
ถ้างั้นก็เอาไปเอานะก็น่าจะเดือนเดือนเลย
ลงบอลเขียว
เอาซิมนั้นให้ เอาซิมแม่ไปสิ
ไม่มีตัว ไม่ทำ
ข้างนอกก็แดดแรงข้างในมันมืดอะนะ
อืม
สวยสวยสวย ถ้าออกแดดอะไอ้นี่อยู่จะเห็นไม่ชัด
แยกที่
หัวใจ เดี๋ยวตายปอไปเที่ยวด้วยดีกว่า แซวนะ แค่ลูกหลานก็เต็มรถเลย สีก็โอเคเลย
จะได้ไม่มี Wi-Fi ได้ไหม
ใครคะ
Wi-Fi ได้ไหมทีเนี้ย
มี
ใช้ได้ป่ะ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่
เดี๋ยวจะ
นี่นะคะสีสวยนะคะเล็บนี่นี่นี่
เล็บตลอด
อย่าผีมันจะเข้าไม่กลัว
เดี๋ยวจะทำทำเล็บ
ไม่มี ไม่ขึ้นหรอกนะผมเลย
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาหนีบเส้นกัน
ผีไทย
ตัดตรงตรงปลายยังไม่ต้องมั้งปอ
ก็ก็ตอนนั้นย่าไม่ได้สระ
ไม่ต้องตัดก็ได้พี่
ไม่สบาย
กำลังสวยเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน อืมสีกำลังสวยนี่สีสวยแล้วออก
เดี๋ยวมันจะสั้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
อืม ออกบอลเขียวประกายไฟมาแล้วนี่เราก็
ใส่ดีไว้
ทำไมเหนียวจังล่ะ
เนี่ย เราไฮไลท์ข้างในนะ
ใส่ดีไว้
เดี๋ยวเราจะมาหนีบเส้นก่อน
ไม่มีอะไรไม่
ให้ยาวกว่านี้นิดนึงอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม
อืม
หยุดเลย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 
เหมือนหนอนด้วง
คือแม่คุณทำแบบแดง
นี่ข้างในสวยเป็นเล็บ
แม่ควรทำแบบที่ยายอาคารบอกอะ
นี่มันนอนดูให้ดี
ไว้ที่แบบเนี้ย
ที่เราทำอย่างนี้มันจะดีอย่างมันจะเป็นทุกมีทุกชั้นเราแหวกตรงไหนก็เห็นไง
ให้มันยาวเลย
เออแบบ
ยาว
อืม
ติดขึ้นมาจากแล้วค่ายเลย
เนี่ยโอเคอ่ะ
มองไม่เห็นตาย สวย
เดี๋ยวไปด้วยช่างไปด้วย
มันจะเหมือนอะไรหรอสีเหลือง มันจะเหมือนจันจีไอเรื่องมัน
ไม่ใช่ ไม่ด้านหลังกัน
ไอ้ปอไอ้ปอดูแหวกอย่างนี้เวลานั้นแล้วมันสวยนะมันแรปเนี่ย
อืม
อืมปอบ้างดิ
เล็บตรงไหนล่ะเป็นพ่อเป็นเล็บ
ได้อะ
แรปช่วงบน
เลย เนี่ย
เออ เฮ้ยที่จริงตำเป็นตาประคอดได้นะข้างหลังอะ ทำเป็นกระหย่อมกระหย่อมอะอืมอันนี้เราก็
ก็ยาวๆหน่อยให้ตรงนี้แล้วปิดเลย
อืม
จำได้ไม่มีเลยนะตอนที่หนูไม่ได้ไปโรงเรียนอ่ะ
รอ
ไอ้นั่นนี่ที่มันได้
เดี๋ยวกันทำ
มันมันสีอย่างนี้มันจะดูผู้ดีผู้ดีไง
หมาก็ ลูกลิง ลิงต้องตัวเกาะเต็มเลยนะ
มันไม่ได้ไอ้นี่จนเกินฮะ
ไม่ใช่ลิง
ลิงตั้งตัวเกาะ
อ๋อสองตัวนี่เหรอเกาะเหมือนปิง
มันปิงนี่ก็ปิง
ไม่ใช่ปิง
ร้องตามป่ะเนี่ย
ไม่หลอง
เลย
หรอวะไม่หลองมันรู้
เป็นหนุ่มแล้วไง
อืมมันก็ยังไม่ค่อยโทรห้าหนูเลย
อันนี้ก็ เราก็หนีบไปอย่างเงี้ย
นี่มาคุยด้วยยังไม่อยากจะคุยเลย
คนนี้เหรอ
อ้านนะ
เริ่มเป็นหนุ่มไงไม่ใช่ก็ห่าง
ใช่ ถ้ามาก็วิ่งกระโดดโกดกันเลย
อืม
โอ้เกือบ ก็รู้หมดแล้ว
ข้างหน้าไม่ยาวเลย
ไอ้เหี้ย
ไปอยู่ใกล้กันนะตัดผมคล้ายๆกัน
ถ้าพูด
ได้ปะ
อีก
ไม่กันเลย
คู่ขาปลาตั้งโก
ไม่ยอม
อืม
วันนี้
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะอ่าโอเค ถูกใจป่ะบอกหน่อยสิสีถูกใจไหม
ได้
ถูกใจค่ะ
นุ่มนะเนี่ย
อืม
เล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรแอบแม่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
แม่มาเล่นด้วย
ทาเล็บด้วยอย่า
กดกระดิ่ง
บอลบอลทองประกายเขียวหมดแล้วก็จะใส่สีใบไม้นี่มันจะบินแลบเป็นเส้นนะฮะ
ลืม อย่าลืมทำเล็บนะ
กดกระดิ่ง
สวยลูกทำค่ะไปทำเล็บต่อเลยค่ะ
ลูกแอบมาลูกแม่มาเล่น